สวัสดีค่ะอีหล่าพาม่วนวันนี้จะพาไปเที่ยววัดวิหารเซียน ตรงนี้เป็นบรรยากาศดีมากๆเลย สามารถจอดรถตรงนี้แล้วก็ไปปล่อยปลาได้เลย บรรยากาศก็ไม่ร้อนมากเนาะสบายๆลมก็เย็นดูสังเกตจากผมได้เลย คือแบบว่าลมแรงมากอะไรเงี้ยมันดูไม่ร้อนเลย แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นวัดนะคะ ข้างหน้าที่เราจะไปไหว้พระวันนี้ไหว้พระขอพรนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ซื้อปลาแล้วก็ไปปล่อยกันนะ ก่อนที่เราจะไปไหว้พระข้างใน เราไปซื้อปลากันก่อนเลย เรามาดูกันดีกว่าไปว่าเราจะปลาร้านไหนกันดีไปนี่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 ร้านปลานี่นี่จ้า เดี๋ยวเราค่อยไปค่ะเราไปซื้อไปซื้อปลามาปล่อยก่อนเร็ว จ้า อ๋อ ค่ะ
ไปถึงเวลามันเกิดได้
อืมค่ะ
ถ้ามีเป็นเซตอย่างเงี้ยพี่ปล่อยครอบครัวได้
อ๋อ อ๋อมีเป็นเซตด้วย
ชุดละร้อยการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภการเรียนอะไรประมาณนี้
อ่า นิชาค่ะมาทางนี้ค่ะลูกไม่ใช่อันนี้เขาจะมีเป็นเซต ทั้งหมดเลย
เก้าอย่างเลขมงคล
ขายยังไงบ้างคะ
ปลาส่วนมากสิบบาทครับมีแค่ปลาบู่ห้าสิบ
อ๋อ ปลาบู่นี่มันช่วยเรื่องอะไรเอ่ย
ทดแทนคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ครับ
อ๋อ ตัวละสิบบาทเอาปลาอะไรดีในถังนี้มีอะไรบ้างคะ
ในถังก็จะมีปลาหมอปลาดุก ปลาสวายปลานิลทับทิม
อ๋อชุดละหนึ่งร้อยบาทเราก็รวมมาแล้วเก้าเก้าอย่างเรียบร้อยเราเอานี้ดีกว่า
อ๋อ โอเคโอเค
ไปค่ะ ตามมาเลย ณิชาไปปล่อยปลากันแล้ว โอ้ยณิชาณิชาชอบ <laughs> อันณิชาสวัสดีค่ะเลยสวัสดีค่ะเหมือนเขาน่ะณิชาพนมมือสิพนมมือเหมือนเขาน่ะค่อยๆลูกค่อยๆ เราต้องอธิษฐานกันก่อน ณิชาเอานี้มาวางไว้ก่อนเร็ว เดี๋ยวเราปล่อยปลาก่อนเราค่อยให้อาหารปลาทีหลังนะ อ่าณิชาวางไว้ก่อนลูก ตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าขอปล่อยปลาเหล่านี้เพื่อเป็นอิสระข้าพเจ้า ข้าพเจ้าให้ชีวิตแก่ท่านทั้งหลายเหล่านี้ ข้าพเจ้าช่วยท่านทั้งเจ้าด้วยเถิดสาธุโอเค
โอเค สาธุกันสาธุ
เราต้องเทลงไปเลยเนาะ
มีอะไรบ้าง
มีปลาหลายตัวเลย จำไม่ได้แล้วมีปลาอะไรบ้าง มาเทเลยลูกจับมา
เทใส่นี้ เทใส่ตะกร้านี่ดิ เออเทใส่ตะกร้าตะกร้า พิชาอ่า โอ้ ณิชาโยน
อุ้ยไปแอร์เลยอ่ะ
โยนให้ปลากินปะเนี่ย
มันจะกินไหมอ่ะอุ้ยตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากณิชาดูตัวนี้ตัวใหญ่จังเลย ณิชาจะไปไกลสิลูกโยนไปไกลโยนไปไกล โยนไปไกลโยนไปไกลอย่างงี้โยนไปไกลอย่างงี้นี่ ว้ายโอ้ยสุดยอดเลยเอาณิชาดูนี่ ดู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 โยนไปเลยโยนไปเลย โอ้ อะ โอ้โห อุ้ยตัวใหญ่มากอุดมสมบูรณ์สุดๆทางนี้มั่งอะ อ่ะแชร์แชร์กันไป อ้ำอ้ำอันนี้ตรงนี้ตรงนี้ลูกอ่ะ อ่ะ อืม อ่ะป๊าป๊าเอาไปป๊าป๊า
ให้ปลาฟ้าเหรอ
อ่าดีแล้ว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 จะได้กิน
โอ้โหนกมาหาณิชาเต็มเลย
โอ้โหณิชาเอาเลย ณิชาทำอย่างนี้ในถุงที่ลูกทำในถุงเงี้ยทำเขย่าเขย่าลงไปแล้วเขย่าเขย่า อ่าอ่าโอเค อืมเห็นไหมเขย่าเขย่าเขย่าเลย อ่า รู้สึกว่าปลามันไม่กินเอ้ยปลามันก็กินน่ะ
กินเนี่ยอันนี้ปลาของปลากินเนาะ
กัน โอ้ณิชาสวยไหม ข้างบนสวยไหม ไปล้างมือกันดีกว่า